ครับแล้วก็พาดดอกไม้หมาจูนะครับ เป็นหน่อไม้จากไต้หวัน นะครับ ใบมันก็ไปทำบะจ่างได้ หน้าฝนเราก็ไม่ได้มา มันก็เดี๋ยวปีหน้าใหม่เนาะ ก็อินโดลืมแล้ง ก็ไม่ได้ใช้อะไร เพราะว่าไม่ได้มาดูมันจนถึงสุดยอดไผ่ที่เราเคยหาได้ มันคือไผ่ปักกิ่ง หน่อขึ้นเหลากินได้อร่อย เหลือไม่กี่ต้น โอเค สุดๆนะสมัย เงินล้านของเรารออยู่ ครับพามาดูแปลงไผ่นะครับ อันนี้เป็นอินโดลืมแล้งตั้งแถวไว้แถวแรก ต้นใหญ่อยู่นู่นนะครับ อันนี้ต้นมาก็เป็นไอ้ไผ่ปักกิ่งนะครับ อันนี้ต้นหายากเนาะ ต้นใหญ่ได้ต้นเดียว ต้นเล็กมามันก็ไม่รอด ก็เลยไม่ดูเป็นไม่เป็นแถวเท่าไหร่ ได้มาเลือกสองต้น อันนี้เยอะหน่อยก็คือไผ่อ่าไต้หวันนะครับ หมาจูนะครับ ใบไปทำบะจ่างได้ อันนี้แถวนี้จะดูสวยหน่อยนะครับ นี่แล้วปลูกมหาดกั้นกลางไว้ มหาดก็รอด และสำคัญนี้เราก็จะได้ดินขุยไผ่ไปใช้ด้วยนะครับ นี่แล้วสุดท้ายแล้วก็เป็นไผ่พวกไผ่ไผ่ลวกไผ่เลี้ยงนะครับ โอเคนะครับ ไผ่เงินล้านของสมัยเขา